ไอ้ผม
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอาถ่ายกับถ่ายตัวไปถามเลย เอาไปมาละไหม
บ่เดี๋ยวมึงซื้อผู้เดียวไหม กินน้ำมึงไหม
บักขี้กระตือกกูแล้ว
เอาซื้อของไง
ท้องไม่ขี้
ซื้อกูกินแน่ กูซื้อพวกมึงเลยเนี่ยมึงเห็นมั้ย มึงไหวกูกินมันจะ ว่า
มึงอยากว่า
ไรกะเพรา
เออ ไปคุยแบบมามา
ซื้อเลย
ไป
อ่านลำดับกับกูมึงเบิ่งมึงเบิ่ง ไปไป อย่างที่แกง
ไปยังไง
ไปเยอะเดี๋ยวมันเบียดไปเลย มึงมันเต็มซ้อยอะไร ไปงานไปเร็วไปเดี๋ยวมา มา เหตุงานที่แคนาดาแดดมามาแล้วกู
เอาเส้นนี้เส้น
ข้าวเหนียว
ไปอยู่กันนี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มาพบมาบอกกับบ่าวชุมพวงเก่าพี่น้อง หลังจากไปซื้อของเสร็จครับ ย่างไปธนาคารครับโอ้ยไกลๆอยู่ละ มันหมูครับหลายคนอยู่หมู่นี่ เมืองเขาเซเว่นก็มีเลยพี่น้อง เซเว่น หนาวพี่น้องหนาว ย่างไปเล่นน้ำกันครับ รถก็หลายหลายเลยพี่น้อง รถ พาพี่น้องมาส้มบรรยากาศยามกลางค่ำกลางคืนครับ หนาวเลยพี่น้อง สาย YouTube นี่ก็สิเป็นคันสิข้ามทางก็ต้องกดปุ่มเลยพี่น้อง สิมีปุ่มลูกศรไปฝั่งพู้น ครับเห็นบ่ กดปั๊บ รอสัญญาณไฟครับ รอสัญญาณไฟ บ้านนี้เขาดีดีเลยพี่น้อง มีปุ่มกดปุ่มหยัง ให้เราดี ข้ามทางก็บ่ต้องระวังครับปลอดภัยอยู่นี่ รอสัญญาณไฟครับเห็นบ่ไฟสีส้มส้มครับ เป็นสีขาวเราจั่งสิข้ามได้ครับ แล่นพี่น้องแล่นแล่นแล่น โอเค ไป เอาไม่ลืมไปกับเขาอ่ะ โอ้เอาถุงมือมาด้วย ผมไม่ได้เอามานะลืม
อะไร
<coughs> เราไปกดตังค์ไหมเนี่ยหรือว่าไง
เดินไปกดดีกว่าไปกดนะมันมันเสียกี่บาทอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็มีค่าเท่ากัน
เขาเดินไปกดแล้วเขาเดินลงมาเนี่ย เราไปไหนไปธนาคารนะ
ไปธนาคารก็ได้มันไปร้านวัน
ไรกะเพรา
ง่ายๆก็
โอ้ ยัดปาก
ซื้อมันดี
เออ ไปคุยแบบมามา
ซึ่งตรงนี้
ไป
มึงอ่านลำดับกับกูมึงเบิ่งมึงเบิ่ง ไปดิไป
ไม่ค่อยลองมั้ง
อหย่างพี่แกง
ไปห่วย
ไปเยอะเดี๋ยวมันเบียดเขาเลย มึงมันเต็มซอยอะไรเงี้ย ไปงานไปเร็วไปเดี๋ยวมามา ไม่เห็นงานที่แคนาดาแดกมามาแล้วกู
เอาเส้นนี้เส้น
ไอ้ผม
ไทยเลยไทยเลย
เอาทายกับทายตัวไปถามเลย เอาไปมาละไหม
บ่เดี๋ยวมึงซื้อผู้เดียวไหม กินน้ำมึงไหม
บักขี่ก็ตื่นเนื้อ
เอาซื้อของไง
สองไม่ขี่
ซื้อกูกินแน่ กูซื้อบักหุ่งเหรอเนี่ยมึงเห็นบ่ มึงไหวกูกิน